รีวิวติดฟิล์มกรองแสงคุณภาพนะครับ รถ Mercedes-Benz C250 ฟิล์มกรองแสง 3M ระดับพรีเมียมนะครับ IR Ceramic Ultra Clear เซรามิกแท้ 100% เทคโนโลยีนาโนล้ำสมัย เนื้อฟิล์มมีความใสไม่ขุ่นมัว แม้จะมีความเข้มสูง clear cut ชัดเจน กันร้อนได้สูงสุดมากกว่า 80% ป้องกันรังสี UV ได้มากกว่า 99% เคลียร์ทุกมุมมองในยามขับขี่ คัดความร้อนตัดแสงรังสี UV ที่เป็นอันตรายกับผิวหนัง ปกป้องเฟอร์นิเจอร์ภายในรถไม่เสื่อมสภาพ คันนี้ก็เลือกใช้ฟิล์มกรองแสง 3M IR Ceramic รอบคันคือ IR 15 ความเข้ม 70% แผ่นหน้าเต็มเป็น IR 35 ความเข้มที่ 40% Ultra Clear รุ่นนี้นะครับ เป็นที่นิยมมาก คุณภาพดีเยี่ยม เข้มแค่ไหนก็เคลียร์ มองผ่านได้สบายตา และยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานอีกด้วย ฟิล์มกรองแสง 3M เบอร์หนึ่งของโลก ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถาม inbox ได้เลยนะครับ ที่ร้าน MarvinMax Audio จังหวัดขอนแก่น ประสบการณ์ยาวนานกว่า 50 ปี ผลงานติดฟิล์มมากกว่า 100,000 คัน